สวัสดี เอ้า ได้ยังวะ สวัสดีครับ อยู่กับรายการ FIFA CLASSIC วันนี้ก็อยู่กับผม วิธีได้ wallet ฟรีๆนะ ก็ Adpocket อะไรสักอย่างเลยแหละ ก็นี่เลย ดูแต้มสะสมผมมี ห้าร้อยยี่สิบ เนี่ย สมมุติมันจะมีเกมให้โหลดอยู่ ถ้าเราโหลดเกมมันก็จะเพิ่ม สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะมีตามนี้นะ สามพันหก P ก็คือ P ก็คือตัวเลขอันนี้นะ แต้มสะสม สมมุติถ้าเราเก็บได้ สามพันหกร้อย ก็ได้จะได้ สามร้อย ห้าพันห้าร้อย ได้ ห้าร้อย หนึ่งหมื่น ให้ หนึ่งพัน เลยครับท่านผู้ชม ก็ต้องบอกว่าตามราคานะครับ ส่วนลิงก์เดี๋ยวผมจะให้ไว้ด้านล่างนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลด ก็ดาวน์โหลดกันมาใช้เยอะๆนะ ก็ดีอยู่นะ ผมได้มาครั้งหนึ่งแล้วโดยไม่ต้องเติมอ่ะ แต่เอาไปเติมฟีฟ่าเจ๊งหมดเลยครับ บอกไว้คำเดียว เติมฟีฟ่าแม่งเจ๊งตลอดครับ น่าถ้าผมขอแนะนำก็เอาเข้า wallet นะครับ แล้วก็เอาไปเติมโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ดีกว่านะ ขอแนะนำครับ อ่า คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ หากชอบใจอย่าลืมกดไลค์ และฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย